สวัสดีครับมื้อนี้ผมสายล่าดับแนวอีสานอินดี้นะครับพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มายามตุ้มกบพี่น้องใส่ตุ้มกบไว้ครับผม ใส่ไว้ว่าหลายหลังหรอกครับใส่ไว้ห้าหลังครับ เหยื่อกับเหยื่อปลาเข่งอะไรพี่น้อง เหยื่อดินนะครับมื้อนี้ผมใส่ไม่ได้ใส่เหยื่อสับนะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็มากับไอ้นิคม Channel ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มาเยี่ยมมายาม ช่องสายล่าดับแนวอีสานดีครับ
จังใดผมก็สิพาไอ้เพิ่นไปยามไป ตุ้มกบเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมมาใส่เบ็ดเมื่อนั้นพี่น้อง กบมันโดดลงคลองไหลนะครับนะกบไหลแห้งครับผม ผมคิดว่าบ่น่าจะพลาดนะครับบ่หลังใดก็หลังนึงนะครับนะ ใส่ไว้หาหลังนะครับ จังใดก็ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับเนาะเราก็ไปกันเลยนะไอ้นิคมครับ
เดี๋ยวผมจักหน่อยนะครับ
เอา
ผมขอฝากช่อง YouTube นะครับพี่น้อง ช่องไอ้นิคม Channel นะครับ ก็หากินตามภาษาเอื้อนครับพี่น้อง มื้อนี้ได้มีโอกาสมาหาพันโจโจนะครับ ก็เลยว่า ไปเบิ่งใส่กบน้ำแน่นะครับ ฝากในเด้อพี่น้องเด้อไอ้นิคม Channel ครับทาง YouTube ครับผม
ครับจังใดก็ฝาก ช่องไอ้นิคม Channel เพื่อนนำแน่กันแล้วกันนะครับเนาะ จังใดก็ ฝาก FC สายล่าดับแนวนำแน่กันแล้วกันครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อนนำแน่กันแล้วกันครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเนาะเอาไปยามตุ้มกบกันเลยครับผม ไปเลยครับผม
ครับ ไป
ไปเบื้องหลังแรกครับผม
ตามเซียนโจไปพี่น้อง
นี่ไอ้ ไปเบื้องหลังนี่ไอ้ หลังแรกครับ
ดนเลยมาเบิ่งน้ำพันครับ
เป็นเงียบๆครับ บ้าหมอเขาออกฤทธิ์บ่น่ะโอ้ดำคือเลยพี่ผม
หึ ใส่
นี่ไหม
โอ้บ่ได้เห็นดนเลยวะ
มึงจากเต็มนะ กบครับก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 บ นี่ไหม
กบอีหลีโอ้
<laughs> โอ้หมานลงมาเนี่ยพี่น้อง
ว่ะ หลังแรกก็เจอเลยตัวนี้
นี่
เดี๋ยว
ไงก็
รายการนะเบิ่งใกล้ๆนะครับ
กำปั้นครับ
โอ้รายการ
พูดนะ
อันโจ้แน่นอนเดี๋ยววะ
ออกฤทธิ์แล้วพี่น้อง ออกฤทธิ์แล้วเหยื่อเขา เหยื่อปลาหมอนะครับ
ไปเฮา
ได้ไปเลยอีกเนาะ นี่จะได้กับได้ เอามาเบื้องหลังนี่คุณ
โอ้หลังแรกก็ดีใจแล้วว่ะบ่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้โดนเลย
เบื้องหลังนี่ครับ เมื่อนั้นผมเห็นมันเต้นมานี่แล้วเมื่อนั้นมันใส่เบ็ดนะ ห่วยพี่คม
หึ
แม่บัดเนี่ย
โอ้
ห่วยห่วย
ห่วยห่วยอีหยัง
ห่วย
โอ้
โอ้
โอ้แน่นอนว่ะ โอ้
โอ้ออกฤทธิ์อีกแล้วปลาเข่งผมอ่ะพี่น้อง
สมคำล่ำลืออีกแล้ว
กบตัวบักไงครับผม
ป๊าด
นี่ครับ นี่ครับอุ้ยหมานแล้วมัน หลังที่สองก็หมานแล้วสองหลังติดแล้วครับ
เดี๋ยวใส่ยักหลังก่อน
ใส่ห้าหลังพี่น้อง
ใส่หาหลังบ่
เอาไปรุ่นอีกสามหลังครับมันจะได้จาก มันจะติดทุกหลังทุกหลังบ่เบิ่งดู คุณครับไปคุณละ
โอ้ตื่นเต้นแท้พี่น้อง <laughs> ผมบ่ได้เห็นบรรยากาศจังซี่โดนแล้วเด้ครับ อีหลีที่ว่าใส่ตุ่มใส่หยัง
นี่ครับผมมาใส่เบ็ดเมื่อนั้นผมดังไฟอยู่นี่แหละ กบมันหลายพี่น้องผมก็เลย ตั้งใจจะมาใส่นะครับ เบื้องหลังที่สามครับ โอ้ งาตุ้มผมคือจังเปิดไหมพี่ งาตุ้มเปิดไหม ป๊าด
ออกบ่
มันเอาปลาเข่งผมไปกินไหม
หลุดบ่
โอ้สีไงครับอยู่ด้วยนะ นี่ไหม
หลุด
โอ้เสียดายครับวะ
เอาบ่เป็นหยัง เฮาก็มีแนวกันท้องแล้ว
โอ
ซ้ำนี่ก็ได้
้ แมนอยู่ครับแมนอยู่
ซ้ำนี่ก็มีแนวกันแล้ว
ผมซ่อมนี่ก่อน เดี๋ยวไปเฮ็ดใหม่ดิ
อันนี้ประดิษฐ์เองบ่นี่
แมนครับผมเฮ็ดเองครับ
ก็ว่าอยู่ไอ้ในลาซาด้ามันก็ยังเป็นสีดำที่หยังหรือว่ามันมีหลายสีบ่
จังไดก็พี่น้องก็ซื้อไอ้ตะไคร้อันพลาสติกนี่แหละครับมาเฮ็ดเอาเด้อไม่ต้องเสียเงินซื้อเขาครับ เพราะไอ้ นาหาครับเนี่ยตัดน้อยๆ เคเบิลไทยมัดรถแล้วครับผม
ไปเบิ่งต่อครับ
มาเบื้องหลังที่ซี่พี่น้อง
แต่ว่าน้ำมันกับอจอเอแจเป็นตาใสดีเนาะ
นั่นครับผมมัน หาใช้หมายที่มันเป็นน้ำคอนครับมันมักมาหากินปลาคอน
โอ้สิได้ลงให้หน้าไปเบิ่ง น้ำเลยครับ <laughs> บ่ได้เห็นภาพเลยตอนนั้น
โอ้ลมลม โอ้ยพี่น้อง ลมครับผม เป็นเงียบๆครับ ว้ายมานี่แล้วไอ้คม
ฮะ
มานี่แล้วครับ ให้พี่น้องมึงรู้หน่อย
เอ๊ แน่นอนแต่ว่า
ตัวนี้ตัวน้อยครับผม
เหยื่อปลาเข่งก็แน่นอนแต่ว่า
รุ่ น3 นิ้ว นี่ไหม โอ้ใส่มา ยามมาก็ซีหลังก็ได้อยู่3 ตัวแล้วครับ ไปเบื้องหลังสุดท้ายพี่น้อง
มันก็เป็นตะมาเลยเนาะ
แม่นครับผม
<laughs> เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งอันนี้ก่อนนะครับ ห้อยครับ <laughs> ปลาเขา บ่เป็นหยังดอกเนาะ
ปลาหยาครับปลาหยา
โอ้ เขากับเขากับยานั่นแหละ
เบื้องหลังสุดท้ายครับผม ใส่ไปใส่เนาะ
มันไปซ้ำเลยเด้อเนาะเฮาเนาะ
ใส่ไปใส่บ่
เห็นบ่ จำได้บ่ละยัน
ถ้าจำไม่ผิดก็อยู่ว่างนี่แหละ โอ้เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว มาเบิ่งมาลุ้นกันครับหลังสุดท้ายพี่น้อง ที่มันหรือบ่มันก็ได้ โอ้หลังนี่มันเหมาะอยู่นะครับที่ผมมาใส่ โอ้พี่น้อง บักงี้
อ่า
ปาด
บนซ่อนไปว่า
บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ ใส่หาหลังได้ซีครับ
ขนาดบ่ได้มาใส่น้ำเดี๋ยวนี้ตื่นเต้นไว้
หลังที่มันบ่ได้หันคือว่ามันเอาแง่ไปกินนะครับตำงาทะลุเลยนะครับนะ
อ๋อขึ้นมาเทิงก่อนขึ้นมาเทิงก่อน
โอ้หมานแล้วพี่น้อง เอาจังไหนก็ไปเบิ้งใน ผลงานนำกันครับผม จังไหนก็ได้ครับ
โอ้ ไป ก็เอาออกเอ้า
ไปเดี๋ยวออกให้พี่น้องเบิ้งหมานแล้ว
ไป
มาเบิ้งผลงาน
ผ่านโจ เดี๋ยวยกเบิ่งโซ่ FC จักหน่อยเนี่ย
เบิ้งผลงานครับผม
เอ้ย
ใส่หาได้ซี
ห้าหลัง
เยี่ยปลาเข็งนะครับมันก็แล้วแต่พื้นที่แหละครับผม บ้านพ่อแม่พี่น้องหลายมันก็
แต่ว่า เคยบ่แบบว่าบ่ได้เลย ห้าหลัง
ห้าหลังก็สิได้อยู่ถ้าบ่ได้เลยก็สิได้อยู่หลังนึงอยู่พี่น้อง
อืม
แต่พื้นที่มองแถวนี้มันกบหลายครับ ก็เลย ก็ที่เห็นนี่แหละ <laughs> หมานพี่น้องมั้ยเนี่ย
ไปเอาใส่ถุงให้พี่น้องเบิ่งกัน
เอาเบิ่งผลงานครับ เบิ่งผลงาน เอฟครับเอฟโอ้ ไม่เต้นหนีได้ล่ะ หาช่วยสิได้อะ
หักคาบ่ หรือบ่หัก่
บ หักก็ได้ครับผม
บ่หักบ่
เพราะเวลาเราขังเราก็ ใส่ถุงนี้ด้วยเนาะ นี
อื่ ม
ตัวนี้ตัวน้อยครับ3 นิ้ว 3 นิ้ว มาเบิ้งตัวนี้ครับ พูดอะอย่างงูกินอัน กบอะ แอบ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 เลยครับ โอ้
ปาดโอ้ลุด
โอ้
ห่วยห่วยห่วย
<laughs> เกือบหลุดพี่น้อง
ท่านโจ้ ปาดตัวนี้ไหม กบเก่าบ่ปะ
กบเก่า
ปาดโท ปาด
ปลาเข่งเต็มท้อง
โอ้ตาย
โอ้
ระวังระวัง เดี๋ยวโชว์ช็อตเด็ดให้พี่น้องมึงเด้กบไหลกบกบ
พาอ้ายเพิ่นมายามครับมาเนี่ย
โอ้แน่นอนว่ะ
โอ้ เอายากเอายาก
แน่นอนแน่นอน
คุณน่ะสูสีกันครับตัวนี้น้อยก็ตัวนี้น้อยนึง ป๊าด มึงเนี่ยคุณน่ะ เงี้ยวสิผม <laughs> อย่าเด้อย่าเด้ แต้มที่3พี่น้อง อันนี้ก็ พี่ แต้มสุดท้ายครับนี่ครับ FF คือกัน ทำไม ไม่อยากออกให้เลย พี่น้อง ใหญ่กันครับผม เต็มที่ซีครับ โอ้สำหรับมื้อนี้ก็หมานอยู่พี่น้อง คุณนะครับ ยังไงก็หมานอยู่ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับเนาะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้สายล่าดับแนวอีสานอินดี้นำแน่ก็แล้วกันครับ ผมก็ว่ามีอหย่างหลายดอกพี่น้อง มื้อนี้หมาน4แต้ม ดีใจหลายครับผม ที่ค่ะขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณและสวัสดีครับ